ท่านผู้ชมฮะนิตยสารดาราซุปตาทีวีนำทีมโดยคุณจ๋าจตุจักรประธานผู้ก่อตั้งเจ้าของบรรณาธิการและคณะกรรมการนาคราชอวอร์ดนะครับก็ได้จัดกิจกรรมประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดประจำปี 2565 รางวัลมอบให้แก่ศิลปินดาราผู้มีผลงานยอดเยี่ยม เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนครั้งที่ 5 นะครับซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 กันยายนที่หอประชุมใหญ่อาคาร 9 ชั้น 2 อาคาร TOT แจ้งวัฒนะนะครับ ประธานพิธีได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงสุพรรณีชุมพลณอยุธยาประธานกล่าวเปิดงานโดยคุณพรนารายณ์มณีรุ่งโรจน์ทวีและเป็นประธานร่วมมอบรางวัลด้วยนะครับซึ่งในงานก็มีบูธร่วมจัดกิจกรรมแสดงสินค้ามากมายเลยนะครับก็เป็นผู้ที่เข้ารับรางวัลแล้วก็นำสินค้า ไปเปิดตัวแล้วก็นำไปโชว์ในงานนี้นะฮะอย่างมาร์ทเฮมนี่นะฮะเซรั่มบำรุงผิวนวัตกรรมใหม่น้ำมันจากเมล็ดกัญชงซึ่งงานนี้คณะผู้บริหารบริษัทมาร์ทเฮมมาร่วมออกบูธและน้องแม็กกี้อาภาภาวิไลเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการด้วยนะครับต่อไปนี่ฮะ บริษัทวาน่าสบู่ทองคำวาน่าโกโซฟนะฮะออกซิเจนซันบล็อกครีมคุณวัฒนาแสนอาสาบอสบริษัทวาน่าเนี่ย นะฮะนี่ก็นำผลิตภัณฑ์ไปโชว์ในงานด้วยครับ ยังมีบูธโหราศาสตร์นะฮะคุณพิมพาธาราอาจารย์พิมพ์นคราพยากรณ์นะครับก็มีไพ่พญานาคพร้อมตำราเรียนและผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กับทางรายการกันครับ
วันนี้ดีใจมากค่ะได้เป็นเกียรติมารับรางวัลนะคะที่งานอาจารย์เปิ้ลเปิดสอนไพ่ยันมุนีนาคราชค่ะที่โคราชนะคะตอนนี้ก็มีสักลายมือมีสอนแล้วก็มีดูดวงค่ะการทำนายไพ่ของเรานะคะจะเป็นศาสตร์ขึ้นมาใหม่ค่ะจะครอบคลุมแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะทุกวัยสามารถเรียนได้แล้วก็เข้าใจได้ประกอบอาชีพได้ค่ะลูกศิษย์ลูกหาให้การตอบรับดีค่ะตอนนี้คนเรียนมีจำนวนเยอะต้องจองก่อนค่ะลูกศิษย์ที่มาเรียนนะคะสามารถเอาไปประกอบชีวิตได้ทุกคนที่เรียนไปจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนค่ะอาจารย์เน้นความเข้าใจค่ะถ้าไม่เป็นก็สามารถเรียนได้ตลอดค่ะช่องทางการติดต่อนะคะติดต่อไปที่เพจยานค่ะหรือ ID Line นะคะ Apple โหรา2ค่ะแล้วก็เบอร์โทร 0970964482 ค่ะสามารถโทรจองล็อกคิวการสอนได้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมรับรางวัลนะฮะแล้วก็ให้เกียรติสัมภาษณ์กับทางรายการ The People Show ด้วยครับ